สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะคมพันจะผัดผักคันจองใส่แคบหมูค่ะ FC ค่ะเครื่องปรุงก็มีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ FC ค่ะมาดูเลยค่ะผัดผักคันจองสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ร้อนแล้วค่ะใส่พริกลงไปเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ผัดผักคันจองก่อนนะคะนี่ค่ะ FC ค่ะ จวดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะผัดผักคันจองยุบนิดนึงนะคะให้เขาสลดนิดเดียวก็พอ เดี๋ยวเขาจะช้ำหมดค่ะเดี๋ยวจะไม่อร่อย แต่ต้องไฟต้องแรงๆนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมี กระเทียมเจียวค่ะ FC ค่ะ ผัดเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะผัดเลยค่ะ FC ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ผัดผักคันจองสูตรภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะเดี๋ยวแคบหมูเราใส่ทีหลังนะคะ เราจะใส่แคบหมูทีหลังเลยค่ะ นี่ค่ะ แคบหมูใส่ทีหลัง แซ่บๆค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ คุณสำลิดตุลากันก็จะเตรียมไปให้อาหารน้องสุนัขค่ะ FC ค่ะผัดผักกันจองเสร็จภูมิพันธ์กับคุณสำลิดก็จะไปนาค่ะ ให้อาหารน้องสุนัขแล้วก็จะไปวิ่งด้วยค่ะวันนี้ค่ะ ไม่ได้วิ่งหลายวันค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดๆเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะป้าพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยนะคะเนี่ย ไฟแรงๆเลยนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ โอ้โห สุกแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟใส่แคบหมูลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ FC ค่ะ ตักเลย ตักเลยค่ะ ไป นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง โอ้โห สุดๆเลยค่ะ ผัดเสร็จทานร้อนๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ เราทานตอนร้อนๆนะคะ แคบหมูเราก็กรอบๆสุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยสุดเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ โอ้โห มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ป๊อดพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ อ่ะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวลงไป เอ้ยพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ป๊อด ดูค่ะ FC ค่ะผัดผักคันจองใส่แคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะแซ่บๆค่ะ เครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ อร่อยอร่อยผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะคุมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ ให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเฮงเฮงปังปังค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ผักกันจองจะเขียวสดอร่อยหวานกรอบ ขมนิดเดียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ บอกสูตรนิดนึงนะคะ บอกสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยค่ะนี่ค่ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แซ่บๆผงชูรสครึ่งช้อนชา มาทานด้วยกันนะคะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะแซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ผัดผักกันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะ แคบหมูก็ช่องโคมพันตุลากันนะคะโคมพันทำแคบหมูแล้วก็นำมาผัดผักคันจองให้กับ FC ดูค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ